สวัสดีครับท่านสมาคมคนชอบเกมผี วันนี้โอ้ยแสบ <laughs> ท่านสมาคมคนชอบเกมผีนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Digital Circus กันนะครับเอ้ยลืมแนะนำตัวสวัสดีครับผมชื่อ YeaSayRuai นะครับเอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับผมเออนั่นแหละเออนะครับชื่อช่อง YeaSayRuai นะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะครับไอ้เหี้ยไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรงั้นกูเล่นแล้วไอ้เหี้ยมาดูว่าจะเป็นยังไงนะ loading นะครับโอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูคลานเลยอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยเหมือนเราโดนลักพาตัวครับน่าจะเป็น scene นะครับ cutscene ลักพาตัวนะใช่ใช่ใช่นะครับอ่าลักพาตัวนะครับ part หนึ่งนะนะครับ part หนึ่งไอ้เหี้ยนั่นแบบนี้เหรอ ไอ้เหี้ยหน้าแบบโอ้ไอ้เหี้ยเดลูเลตสามอืมอืมยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามพูดคำว่าสามสี่เด็ดขาดไอ้เนี่ยเออนะครับนี่น่าจะเป็น scene นะครับ scene ที่เจออะไรนะคอฟโมนะใช่ใช่ใช่ scene ที่เจอคอฟโมนะนั้นเราจะไปเอาอะไรวะอ๋ออ๋อลืมลืมลืมไอ้เหี้ยกูลืมนะครับเอากุญแจเอากุญแจนะครับอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหาไม่เจออ๋อเจอแล้วเอาเอากูหยิบเฮ้ยกูหยิบตอนไหนเอาหน้ากูไอ้เหี้ยโดนตัดไปครึ่งหนึ่งช่างแม่งเอาไอ้เหี้ยเอาเปิดดิเออเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกมโคตรกากไอ้เหี้ย broken มากนะครับไอ้เชี่ยกูตกใจกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย ปอมมี่เฮ้ย เฮ้ยเอากูกูยังกูกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เอา กูงงว่ะอืมอยู่ไหนวะเอ้าเฮ้ยตรงนี้เปล่าวะไอ้เหี้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วไอ้เหี้ยมาดิแบบมั้ง ไอ้เหี้ยกูเรียกเหมือนหมาเลยมาแล้ว เฮ้ยหยุดหยุดนิ่งหยุด หยุด ไอ้
Easy.
ไอ้เหี้ยพอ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 เกมนี้น่าจะไม่มีอะไรครับโอเคไปเกมที่สองกันเลยอันนี้เกมแรกนะครับโอเคครับงั้นเราก็มาอยู่ในเกมที่สองของเรากันแล้วนะครับทุกคนครับเกมที่สองก็จะมีชื่อว่า Digital Circus Terror นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ไปหาโหลดได้นะครับแต่ใน Play Store ไทยน่าจะไม่มีแล้วนะครับน่าจะโดนลบออกไปแล้วโอเคจะเป็นไงไปดูเลยโอเคกดไปแล้วเอา ไอ้เหี้ยกดไม่ได้โอเคกดแล้วกดแล้วโอเคมาอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้สวัสดีครับผมคือเคนนะครับวันนี้ผมจะมาเออรีวิวการเอออะไรนะครับการหมุนตัวนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับนะครับแล้วคุณจะต้องเก็บดาวนะครับสีเขียวๆนี่นะครับให้ครบนะครับแล้วก็คุณก็ไปชุบชีวิตคุณลิลินได้เลยนะครับเอ้ยนั่นมันดราก้อนบอลไอ้เหี้ยไอ้มาเลยไอ้เหี้ยโอ้โหผมหยาบผมหยาบไม่ได้ไม่ได้ลืมไปลืมไปลืมไปอืมอันนี้ครับโอเคนะครับก็ให้คุณเก็บของขวัญนะครับทั่วสวนสนุกนี้นะครับนะครับไอ้โรงละครสัตว์นะครับก็ให้คุณเที่ยวกันอย่างเต็มที่เลยนะครับก็จะมีผีปอมมี่แล้วก็แจ็คนะครับ มีผีมีผีปอมมี่แจ็คเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูกลัว เหี้ยอย่านะเว้ยไอ้กูกลัว อย่านะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวิ่งวะไอ้เหี้ยกูน่าจะหลอนไปเองมั้ง เฮ้ย เฮ้ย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 กูกลัวไอ้เหี้ย เฮ้ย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 เหี้ยอะไรวะตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอ๋อชิงช้าสวรรค์นะครับอืม เฮ้ยไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอ่ะเฮ้ยก็กระจอกเลยเกมโอ้นี่ Jurassic Park นะ Jurassic Park เออเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด เอาก็ช้าเลยก็กระจอกเลยก็กระจอกเลยอ้าวเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอาหายไปเจออยู่ๆก็มาไอ้เหี้ยอะไรวะมาแล้วก็หายเออว้าวว้าวว้าว มาแล้ว กูกอริลล่าเว้ยกูกอริลล่าเว้ยเอาเหี้ยกูฟังเสียงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้ไอ้บอกแล้วเสียงไอ้สัตว์อ่ะ Five Nights at Pomni นี่เธอยังอยู่ใช่ไหมฉันนั้นไม่เข้าใจ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็เราจะมาเล่นเกมเอ่อ Five Nights at Digital Circus นะครับผมนะ Five Nights at Freddy ไอ้ Five Nights at Pomni นะครับโอเคงั้นเราจะมาเริ่มเล่น new game กันเลยนะครับนะครับผมแบบบอกตรงๆนะครับอะไรเนี่ย Pomni Runaway The Digital Circus นะครับอืมน่าจะประมาณนี้มันอันตรายมากห้ามเข้าไปใกล้โรงละครสัตว์เด็ดขาดนะครับเขาบอกปอมนี่แบบเดินแบบคลั่งนะครับ โอ้ โอ้ โอ้อาโลอาโล โอ้ ชิบหาย <laughs> ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไขลานไขลานเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันออกมาเดี๋ยวพระพุทธเดี๋ยวพระพุทธไอ้เหี้ยเดี๋ยวพระพุทธพ่อมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวพระเพชร เอาละครับอันนี้น่าจะเป็นเสียงของคนรัสเซียนะนะครับก็น่าจะแบบว่าให้เราระวังนะครับปอมนี่นะครับผมก็แปลมั่วไปงั้นแหละไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย <laughs> นะครับอืมแคมไหนอะไม่เห็นมีเลยอะ อืม นะครับการเป็นยามที่นี่มันก็ง่ายเหมือนกันนะ นะครับไม่มีอะไรเลยอะอืม ไม่มีอะไรจริงๆนะครับตอนนี้ นะครับก็ยังปกติดีอยู่นะก็ยังแบบเรียบร้อยดีอยู่นะครับทุกคนอืม ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะอืม <laughs> ไปไหนวันนี้เพิ่งหนึ่ง เอ เอ็ม เองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นแวบๆ <gasps> Oh my gosh ไปไหนวะเนี่ย เพิ่งเริ่มตีสองเออเนี่ยโอ้โหไวนะเนี่ย นะครับเวลาผ่านโอ้ <laughs> What the fuck <laughs> ไอ้เหี้ยปอมนี่แม่งบีบไปที่หาน อือหือแม่งไปไหนแล้วเนี่ยเอาเฮ้ยไปทางนู้นแล้วไอ้เหี้ย ไปทางนู้นเอากูกดกูจะไอ้นี่เปิดไอ้เหี้ย โอเค น่าจะไม่มีอะไรนะ อืม ตรงไหนวะ ตรงนี้ไม่มีนะครับมันจะเอ้ย เฮ้ยเสียงเดินเสียงเดินเฮ้ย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  ทะลุหน้ากูไปเลยอะ อะไรวะเนี่ย อ่ะน่าจะไม่มีอะไรแล้ว นั่งชิวๆก็ได้เออ แบบอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีอ่ะไม่เห็นมาเลยอ้าวเหี้ย เอ้า ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปดูถูกมันเลยไอ้เหี้ยนึกว่าจะ jump scare กากๆไอ้เหี้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมสุดท้ายของเราแล้วนะครับชื่อว่าเกม The Amazing Digital Circus นะครับนะครับซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีคำว่า Horror ไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ ผมนี่แบบทำมืออย่างเงี้ยแต่กูทำไม่ได้ไงกูต้องทำแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนไม่มีแผนชั่วไอ้เหี้ยกูแบบเครียดเลย นะครับมันจะเป็นแนวแนวแบบฮักกี้วักกี้ผสมกาเทนบันเบนนะนะครับผมเคยเห็นฝรั่งเล่นอยู่นะโอเคแล้วไงต่อนะนะครับอ๋อลืมลืมลืมเก็บกุญแจ นะครับผมบอกเลยว่าเกมเอ่ออะไรนะเกมภาพนี้มันค่อนค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคนะนะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าดีจนว้าวนะครับโอเคมาแล้ว มาแล้วอ่าโอเคเก็บเก็บเก็บปืนนะนะครับจำได้นะครับเขาบอกว่า shoot the electric box นะครับไอ้ shoot แบบกล่องไฟฟ้าใช่ไหมโอเคได้เลย มาแล้วโอเคยิงตรงไหนวะตรงนี้เออยิงไปเลยเออไม่โดนเลยเหี้ยเออโดนสักทีเฮ้ยอยากรู้จริงๆว่าจะเป็นยังไงอุ้ย เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหน้าตาแบบโอ้ ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนทำโมเหมือนทำโมเดลไม่เสร็จอะไอ้เหี้ยแบบยังไงนะตัวแบบกางแขนกางขาแบบโอ้โห T-pose นะครับอืมนะครับแล้วมันจะมีอะไรให้เราทำอีกไหมเนี่ยนะครับเนี่ยอะไรเนี่ยเอาตุ๊กตาปอมลี่เอ้ยไอตัวเหี้ยนี่โอ้โหตัวเล็กๆนะครับไอตัวเล็กน่ากลัวกว่านี้เออน่ากลัวกว่าไอตัวใหญ่อีกอะ เฮ้ยแม่งมีหนวดด้วย เฮ้ยกูเพิ่งสังเกตมีหนวดด้วยไอ้เหี้ยหลีกลิขสิทธิ์อย่างสุดขีดนะครับเฮ้ยปอมนี่เป็นผู้ชายไอ้เหี้ยนะครับโอ้ยเอาดีอะไรเนี่ยเอาหมีหมีหมีนะครับเออหน้าหมีน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งนะโอเคแล้วอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเออห้องน้ำแข็งไหมไม่รู้นะไหนลองดูสิอ่าห้องน้ำแข็งจริงด้วยนะครับอืมไปกันเลยนะครับน่าจะแหลกหน้าดูกูดูทรงแล้วเหี้ยฝรั่งเคยเล่นแล้วโคตรแหลกโอ้โห โอเคให้ดันน้ำแข็งนะครับน่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะรู้สึกนะครับเอ้ยไม่ถึงดิด้วยฝีมือของเราขนาดนี้แล้ว นะครับดันเข้าไปดิ ดันเข้าไป ไอ้เหี้ยกูอยากเจอผีปลอมนี่ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหแหลกแหลกแหลกจัดจัดไอ้เหี้ยแหลกจัดจัดไอ้เหี้ยไปเลยไปเลย ดันเข้าไป โอ้กูดูทรงแล้วเอากันท่านผู้ชมครับขอตัดก่อนขอตัดช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้บวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่สี่บวกสี่ได้แปดแปดบวกแปดได้สิบหกว่ากูจะไม่มาห้องน้ำแข็งเหี้ยนี่อีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้ตกใจหมดไอ้เหี้ยยังไม่เจอยังไม่เจอนึกว่าจะเจอผีเออนะครับก็ Space Simulator นะก็จะเป็นแบบนะครับอะไรนะเป็นห้องแบบจำลองอวกาศอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับอ่าโอเคไปดูกันเลยนะครับให้เรายิงใส่โลกใช่ไหมได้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 นะครับอืมยิงใส่โลกนะครับยิงใส่โลกเอ้า เฮ้ยทำไมยิงใส่โลกก็ไม่เป็นเหี้ยเลยวะไอ้ยิงใส่โลกเอ้าไอ้เหี้ยเอ้าอ๋อ ไอ้เหี้ยไอ้นี่ยิงเข้าไปเลยนะครับไอ้แล้วถ้าเราโดดไปเป็นไงวะเฮ้ยถ้าโดดก็ game over ดีเหี้ยเออเออดีดีดี ไอ้เดินไปดิไอ้เหี้ยระบบ control ยิ่งเหี้ยอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดดีกว่า นะครับโอเคมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยตกอะเอา อะไรอะ now you are going to face the real evil ได้เวลาเจอหน้าผีที่แท้จริงแล้วมันบอกประมาณนี้ใช่ไหมวะ เอ้ยได้เจอหน้าปีศาจที่แท้จริง ใช่ไหมเออนี่ไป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 ทางนี้เปล่าวะ ไอ้เหี้ย ตรงไปข้างหน้าใช่ไหม ตรงไปข้างหน้าอุ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยติดเอาเอาเหี้ยมึนเลยกู เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอย่านะ อะไรวะไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเหี้ยแม่ตกใจหมดเหี้ย โอ้ยเหี้ย แล้วครับยูเดท เฮ้ยไอ้เหี้ย jump scare มันน่ากลัวกว่าไอ้เกมนั้นอีกอะแต่กราฟิกยอมรับนะว่าดีมากนะครับแต่ยกเว้นไอ้ห้องน้ำแข็งเหี้ยนั่นนะครับโอ้โหแบบเหี้ยมากเรามา